จุงกะเอาไว้บองบนกรุบกรุบเนี่ยครับผมสวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนฮะมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกครับผมวันนี้มาในชุดเต็มนะครับ นี่ จะพาไปตีผึ้งหลวง อยู่ตรงนี้พี่น้องอยู่ข้างหลังผมนะครับ รังไม่ใหญ่นะพี่น้องต้น อะไรวะต้นมะกอกน้ำนะครับผม เราไม่มีอุปกรณ์เราต้องใช้ ตัดไม้นี่ ทำเป็นบันไดครับผม บ้านผมผึ้งหลวงมันไม่ค่อยมีมันมีแต่เม้ม นะฮะเพราะฉะนั้นการเจอผึ้งหลวงเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากโอเคไป เราไปดู
จุดเลยไหม
จุดเลยก็ได้
ฮะ
จุดเลยก็ได้
ไปก่อน ถ้าจุดเลยมุมกล้องมันจะเสียดิ
เดี๋ยวไปตั้งก่อน
ฮะ
ตั้งก่อน
ตั้งเลย
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปยืนก่อน
โอ้โหรังสวยครับผม รังสวยครับ รังสวยรังสวย โอ้ตั้งนานแล้วมุมเอ้ย โอ้หัวน้ำใหญ่ครับ
รีบปากรีบอะไรเชือกจะหล่นแล้วน่ะ
หัวน้ำใหญ่ โอ้ เบลอเลย โอเค เตรียมตัดครับผม
วันผมจะหมดแล้วครับ
เตรียมตัดเตรียมตัด
โอ้มีลูกอ่อนเลยเหรอ
ฮะ
ลูกอ่อนไม่มีเลยเนาะ
นี่
อยาก
โยนไปได้ไหม โอ้สวยครับผม รังสวยมาก มาเลยมาล่าเลยพี่น้อง โอ้ยโอ้โห จะหลุดมือครับ รังสวยรังสวย โอเค
เอาลง
ลงครับ
เบาๆใจเย็น
โอ้โหน้ำสวยมากเลยพี่น้อง เจียว
ไปไม่มี
ดูเชือกดูเชือกเดี๋ยวขอนี่เชือกก่อน โอเคพี่น้อง ก็วันนี้มากับพรานบุมนะครับ พรานบุมก็มาลงวิดีโอให้ แล้วก็เห็นบ่นว่าอยากกินผึ้งหลวง เจอเลยพี่น้องบ่นปุ๊บอีกวันหนึ่งเจอเลย วันสองวันก็เจอรังผึ้งเลยครับ
ภารกิ จเร่งด่วน
ปกติจะหายากนะพี่น้องก็คือมันจะหาไม่ค่อยได้ อันนี้ก็เป็นรังที่แบบพิเศษ อยู่นานแล้วพี่น้องถอดไปวงกลางแล้ว
น้ำหวาน
น้ำหวาน โอ้โหเหลืองอ๋อยเลยพี่น้องไม่รู้ว่าเกสรอะไร เหลืองน่ากินเลย
รังก็นี่ครับ
นี่รัง
แต่มีตัวอ่อนนิดเดียว
ตัวอ่อน
พานเมาน่าจะกินเบื่อแล้ว
ถอดไม่เบื่อครับ <laughs> ชอบ
ผมว่าพานเหมาน่าจะเบื่อแล้วน่าจะเอาแค่นี้พอ
อ๋อน่าเด็กขออีกนิดนึงนะ
ประมาณนี้ พอไหม
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงนะ
เพราะว่าพานมุมไม่ได้กินนานแล้วครับดูแล้ว
อร่อย พอๆกันนะครับหายากครับ
เอาเหรอ
นี่ทำจะกระหามิ่มเลย
โอ้อุตส่าห์ขึ้นไปอาตีนะเนี่ยโอ้ให้ค่าแรงแค่นี้เหรอ
ว่าซาน โอ้โหดูบินเฉียวมาแล้ว
ไปเรารีบ
อ่ะโอเค
แพ็ครีบออกจากพื้นที่ครับเพราะว่า
ครับผม ได้ว่าถือว่าโอเคครับ
ถ้าควันหมดมันจะอันตรายทันทีเนาะ
ใช่ครับ
ก็ป้องกันไว้ก่อนเนาะ
ทีนี้ก็มีเพื่อนผมนึง
ไม่ประมาทดีที่สุด
มันไปแล้วเพื่อนผมมา ไถ บอกไม่ต้องจุดควันนี่นึกว่าจะอยู่ไอ้เวน
ไม่ประมาทดีที่สุด
เออไป
โอเคไปเอาถุงมาแพ็คลัง
พอ ไปก่อน
อ๋ออันนี้ก็มีตัวอ่อนเหมือนกันเนาะกำลัง หยอดใหม่
ต้องหยอด ไปกินอยู่ดิ
นะเหมาก็พานเหมาก็ตัดแค่ตรงนี้ไงตัวอ่อนใหม่ไง
ไม่ชอบอ่อนอ่อนน้อยไปไม่ชอบ <laughs> จะเอาไม่ได้ด้วย
โอ้ โอ้คุยยากนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวนะคุยยากดูแล้ว
มา
ครับเนี่ย
ก็ดูหาผึ้งมันเริ่มแล้ว
ไม่ได้นะ
ขยันขยันไป
โอ้ต้องไปล้างมือ ที่นะ
มันจะเปรี้ยวเนาะ
แล้วช่วยจับหน่อย
เปรี้ยวไม่เผ็ด
โอเคไป เพนพี่น้อง
ไป เจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมคลิปผมครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ
วันนี้สั้นๆเนาะ
วันนี้สั้นๆคลิปไม่ยาวพี่น้องเนาะสั่งเดียวเอง แจ๋วแจ๋วได้กินเลยดีใจครับ นานๆได้ทีนึง
วางของก่อนแล้ว